SMGX บทเพลงจากใจ แทนคำขอบคุณที่ยิ่งใหญ่ ฟังเลย นานแค่ไหนแล้วที่เราได้รู้จักศรัทธากับตัวขึ้นมาไม่เคยถอยไม่เคยพัก ทุกก้าวที่เราเดินทุกวันนี้ที่เราประจักษ์ว่าความสำเร็จของเรามีคุณเป็นหัวใจที่รัก ทุกร้านค้าทุกตัวแทนคือพลังของแบรนด์ดูแลสินค้าของเราด้วยความเข้าใจ ขอบคุณทุกยอดขาย ขอบคุณที่ยอมเหนื่อยฝ่าฟันทุกปัญหาคุณไม่เคยปล่อยมือ SMG ซาบซึ้งในความเชื่อที่คุณมี ขอเดินหน้าไปพร้อมกันนะจากวันนี้ ขอบคุณครับ ร้านตัวแทนที่ยืนหยัดคุณคือแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ผลักดันให้เราจัด สิ่งดีๆสู่สังคมเราไม่หยุดไม่เคยพลาดเพราะคุณคือครอบครัว ไม่รวยก็รวย
ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
3 วัน 4 วันนี่มันค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังรู้สึกว่ามันเร็วมาก เหมือนแค่สองคืนเองนะครับ ก็ ไม่มีคำไหนเลย นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ ที่ ทุกท่านน้องๆนะครับอาม่าแล้วก็ เฮียนะครับ ได้มาร่วมกัน หลายคนนะครับไม่เค
น้ำมะนาวก็จะปรุง
ยได้ไปร่วมทริปกับเราเลยนะครับ แล้วก็สละเวลามาเดินทางมาอย่างนี้ผมรู้สึกดีใจมาก อันนี้ก็เป็นสิงห์มังกรสไตล์นะครับ ที่เราทำทุกปีนะครับ แล้วเราก็พยายามทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้แฟนพูดบ้าง
เช่นกันค่ะก่อนมาก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่รู้จักใครเลยแล้วก็ มีรู้จักพี่ครอบครัวพี่ป๊อปซอวิไลแล้วก็ที่เหลือจะรู้สึกว่าโอ๊ยเราจะทำอะไร ไม่เหมาะไม่สมหรืออาจจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ถูกใจแต่เราประชุมกัน พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแต่ว่าแน่นอนมันอาจจะไม่ถูกใจใครทุกคน ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะถ้า มีอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรหรือไม่ถูกใจพูดจาคำพูดคำจาละลาบละล้วงผิดกาลเทศะหรืออะไรขออภัยด้วยนะคะ
นึกว่าพี่ปามี่มา ที่คุณส่งมา เรานำมาพัฒนาสร้างสินค้าที่ดีกว่า เราคือผู้ให้คือผู้รับ คือคนที่ไม่กลัวที่จะเดินเคียงข้างกันผ่านทุกเส้นทางที่ท้าทายขอสัญญาจากใจ SMGX จะไม่ทิ้งกัน มีแต่ความจริงใจมอบให้คุณทุกคน แบรนด์เราจะเติบโตขึ้นไปได้อีกไกล ไม่ว่าจะเจอกี่ปัญหาเราจะร่วมสู้ด้วยใจ ขอให้เชื่อมั่นในแบรนด์นี้ไม่ต้องลังเลเลย เพราะเราคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในวันนี้ ขอบคุณครับ ร้านตัวแทนที่ยืนหยัดคุณคือแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ผลักดันให้เราจัด สิ่งดีๆสู่สังคมเราไม่หยุดไม่เคยพลาดเพราะคุณคือครอบครัว ไม่รวยก็รวย เราจะรวยไปด้วยกัน ให้โลกต้องจดจำ
หนึ่งสองสามใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ โยโยโย รวย รวย ขอให้สิงห์มังกรหมื่นล้านนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ
Despacito, quiero enseñar a besar despacito. Que las paredes tanto laberinto. Y soy gato
ส่งแล้วส่งแล้ว
Despacito, this is how I
กล้า
I can go forever, gonna stay contigo.